ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเมนูที่พลและครอบครัวทำบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่เราสามารถทำได้เยอะๆนะครับทานไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาจะรับประทานก็นำมาอุ่นอร่อยทุกครั้งครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำข้าวตุ๋นซี่โครงหมูหนึ่งในเมนูอาหารอร่อยด้วย Instant Pot ครับ เริ่มต้นนะครับซี่โครงหมูนะครับตามด้วยน้ำสะอาดเราใช้ทั้งหมด2ลิตรกับอีก1ถ้วยตวงครับเริ่มต้นนะครับเราจะใช้โปรแกรม Saute นะครับใช้ผัดใช้ต้มใช้ลวกได้หมดเลยนะครับเขาจะมีทั้งหมด3ระดับความร้อนนะครับ Less Normal แล้วก็ High เราจะใช้ความร้อนสูงครับ การช้อนฟองจะช่วยทำให้ตัวน้ำเนี่ยนะครับมีลักษณะที่ใสเวลาที่เราทำข้าวตุ๋นของเราจะเนียนสวยมากทีเดียวครับมาถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะกด cancel ก่อนครับหลังจากนี้เราใส่ส่วนประกอบที่เหลือลงไปได้ทั้งหมดเลยครับอันนี้เป็นกังป่วยนะครับกังป่วยก็คือหอยเชลล์อบแห้งนั่นเองนะครับส่วนประกอบของกังป่วยเห็ดหอมอบแห้งนะครับแล้วก็กุ้งแห้งเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวน้ำซุปของเรามีรสชาติที่โดดเด่นและก็แตกต่างครับส่วนที่เหลือนะครับกระเทียมครับ2กลีบขิงรากผักชีสูตรนี้นะครับเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับเราจะใส่เป็นเกลือแทนหลังจากนั้นนะครับก็ปิดฝาครับสำหรับเมนูนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรม Pressure Cook นะครับโดยใช้ระดับของแรงดันนะครับอยู่ที่ High เป็นเวลา 25 นาทีครับ การปล่อยแรงดันของเรานะครับในทางเทคนิคของ Instant Pot เนี่ยครับเราจะเรียกว่า Quick Release นะครับซึ่งเวลาที่เพื่อนๆนะครับใช้สูตรของเมืองนอกเนี่ยแล้วเห็นตัว QR ก็หมายถึงว่าการที่ว่าให้เราปล่อยแรงดันแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อเห็น NR เขาจะย่อจาก Natural Release นะครับนั่นก็คืออีกวิธีหนึ่งครับคือว่าเราจะไม่ปล่อยนะครับแต่เราจะพักเขาให้แรงดันออกช้าๆและหลังจากนั้นเนี่ยตัววาล์วของเขาก็จะหล่นลงเองนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีนะครับเอาละครับวาล์วหล่นนะครับแปลว่าแรงดันด้านในลดลงแล้วนะครับเปิดขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับผม สูตรนี้นะครับรับประทานกันได้ 6-8 คนสบายๆเลยครับการปรุงเมนูนี้ด้วย Instant Pot นะครับนอกจากช่วยประหยัดเวลานะครับย่นเวลาลงถึงประมาณ 70% นะครับเขายังช่วยรักษารสชาติของอาหารของเราได้อย่างดีนะครับนอกจากนั้นเวลาที่เราทำเนี่ยไม่ต้องมาคอยนั่งเฝ้านะครับว่าข้าวจะติดหม้อหรือเปล่าต้องคอยคนหรือว่าน้ำต้องเติมเพิ่มหรือเปล่านะครับเราสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยเรียกว่าสะดวกขึ้นมากทีเดียวครับและนี่ก็คือ Instant Pot ข้าวตุ๋นซี่โครงหมูครับอร่อย สั่งซื้อ Instant Pot จากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการได้ที่ร้าน Homey Select แหล่งรวมเครื่องครัวคัดสรรคุณภาพและดีไซน์ผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ของทางร้านได้เลยครับ